สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับอาจารย์โต Platoo Woodworking Shop อีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ผมจะมา รีวิวการทำ อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งง่ายๆนะครับเป็นอุปกรณ์ ช่วยในการทำมาหากินนะครับ นั่นก็คือ ตะเกียบ นะครับ แต่ไม่ใช่ตะเกียบไม้ทรงนี้นะครับ อันนี้เป็นตะเกียบ ที่แกะเป็นหัวช้างนะครับอันนี้อันนี้ทำไว้นานละนะครับ ผมเรียกว่าตะเกียบประจำตระกูลนะครับทีนี้ผมมาเปิดร้านขายน้ำเต้าหู้ ที่หน้าช็อปของผมนะครับ พอขายไป ลูกค้าก็ตอนแรกขายน้ำเต้าหู้กับขนมปังสังขยาบ้างขนมไทยบ้าง นะครับ ลูกค้าก็เรียกหาปาท่องโก๋นะครับ ในที่สุดผมก็ทนแรงกดดันของลูกค้าไม่ไหวผมก็ทำปาท่องโก๋ขายขายไม่ได้สามวันละ ก็ได้รับการตอบสนองดีผมก็เลยนำตะเกียบประจำตระกูลของผมเนี่ยมาใช้ในการพลิก ปาท่องโก๋ในกระทะทีนี้ปัญหาคือมันสั้นนะครับมันสั้นแล้วมันร้อน นะครับอันนี้ความยาวน่าจะประมาณสัก เกือบเกือบสามสิบเซนนะครับ ผมก็เลย จะทำวันนี้เราจะทำ ตะเกียบ นะครับยาวห้าสิบเซนนะครับ ทำจากไม้กันเกา จริงๆผมเหลาเสร็จมาแล้วหนึ่งอันนะครับเดี๋ยวจะ มาสาธิตให้ดูว่าวิธีการ ทำไม้ตะเกียบเนี่ยทำอย่างไรนะครับ กับเริ่มจากการหาอุปกรณ์ ในการทำไม้ตะเกียบนะครับ ผม ผมมีไม้อยู่อยู่สามไม้ที่ผมกลึงไว้แล้วนะครับ กลึงเป็นเป็นไม้แท่งกลมแบบนี้นะครับ ก็มีไม้กันเกาไม้สักแล้วก็ อีกอันนึงจะเป็นไม้ ไม้แดงหรือไงเนี่ยนะครับแต่ผม ตอนแรกก็หยิบไม้สักมานะครับลูกๆคำๆอยู่พักนึงแต่ที่สุดผมก็ตัดสินใจเอาไม้กันเกา นะด้วยเหตุผลว่า ไม้กันเกาเนี่ย เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ แล้ว สีเขาสีเขาค่อนข้าง ขาวอะนะฮะสีเขาจะออกไปทางขาวนวลเหมือนงาช้างนะครับ นะผมว่ามันดูสะอาดดีนะครับไม้สักนี่ ใช้ไปสักพักมันจะดำ นะครับ ทีนี้ไอ้ตัวนี้ผมเหลาเสร็จแล้วนะครับอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งง่ายๆนะครับ ก็คือสว่าน จะมือจะมีสายหรือไร้สายก็ได้ของผมใช้ไร้สายนะครับ เป็นมากิต้า สิบแปดโวลต์รุ่นอะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือกระดาษทรายนะครับผมก็ไปแกะกระดาษทรายจากเครื่องดูดฝุ่นมานะครับ เบอร์แรกก็เอาเบอร์หยาบๆก่อนนะครับผมใช้เบอร์สี่สิบนะฮะ วิธีการทำก็ง่ายๆนะครับ หนึ่งเราไปตัดไม้เป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ผมใช้ผมทำขนาดสิบคูณสิบแล้วก็กลึงให้กลมวิธีการกลึงผมทำคลิปใน YouTube แล้วนะครับลองย้อนไปดูนะครับ คนติดตามเพียบเลยนะครับ กลึงให้มันกลมแบบเนี้ยกลึงกลึงให้เขากลมแบบเนี้ยนะครับกลมแบบเนี้ย นะ นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาตัดความยาวห้าสิบเซน ให้เท่ากัน นะครับแล้ว เอาปลายข้างหนึ่งใส่เข้าไปใน ในสว่านนะครับเลือกเอาจะเอาด้านไหนเป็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 นโคนอันไหนเป็นปลายนะครับ จริงก็เหมือนเหมือนกันนะครับ ไม้กันเกานี้เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับมีมาก ทางภาคใต้ ไม้นี่ผมสั่งซื้อจากสุไหงโกลกนะครับผมซื้อเอามาทำตอนนั้นผมเอามาทำโต๊ะเก้าอี้นะครับเก้าอี้ ทำแบบ ใช้ผสมกันระหว่างไม้กันเกากับไม้ไม้วอลนัทนะครับไม้วอลนัทกับไม้กันเกาแล้วก็ไม้เมเปิลทีนี้ตอนแรกใช้วอลนัทกับเมเปิลแล้วปรากฏว่าเมเปิลมันแพง นะครับผมทำอีกชิ้นหนึ่งผมก็เรียกไม้กันเกาเพราะสีสีใกล้เคียงกับไม้เมเปิลเลยนะครับอ่าเราก็ใส่เนี่ยแล้วก็ขันให้แน่นนะครับเปิดโหมดให้เขา อ่าความเร็วความเร็วสูงอะความเร็วสูงสุดอะนะครับ ก็เปิดเบอร์สองนะครับ speed เบอร์สอง แล้วเลือกเลือกโหมดเป็นโหมดสว่านแบบนี้นะครับ นะครับ เราดูว่า ไม้มันไม้มันยาวมันอาจจะมีปลายอาจจะแกว่งบ้างนะครับเสร็จแล้วอุปกรณ์ ชิ้นต่อมาก็คือถุงมือ ถุงมือนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าตอนขัดมันร้อนนะครับ ไม้มันสีกับกระดาษทรายแล้วมันจะร้อน นะทีนี้ เราก็จะกำหนดระยะเรียวของเขานะครับ ว่าจะเริ่มตรงไหนเริ่มกลางๆหรือหรือเริ่มมาสามในสี่แล้วก็ค่อยๆไล่ไป ปลายเราจะให้เหลือเท่าไหร่นะครับเราก็ไปดูตะเกียบประจำตระกูลของผม ตะเกียบประจำตระกูลของผมเนี่ยเหลือปลายประมาณสี่มิล นะครับ ตัวที่ผมทำไว้แล้วเนี่ย มันหกมิล นะครับเดี๋ยวผมจะเอาลงอีกสองมิลแต่อันนี้ไว้ทีหลังเอามาทำให้ดูใหม่ก่อนนะครับ อ่ะเรามาเริ่มทำกันเลยเดี๋ยวผมจะต้องถอยมาไกลหน่อย นะครับ นะฮะ ใช้มือที่ถนัดจับ สว่านนะครับแล้วใช้กระดาษทราย นะครับห่อกับ ไม้แบบนี้แล้วก็เปิด นะครับ พยายามไล่จาก พยายามไล่จากปลายมาหา มาหาโคนนะครับ ช่วงแรกเนี่ยไล่ไล่จากปลายมาหาโคนประมาณสามในสี่ของความยาวนะครับ หรือเกินครึ่งมาหน่อยแล้วหลังจากนั้นก็เน้นเน้นที่ปลายอย่างเดียวเลย นะครับ แต่พอพอใช้ไปสักพักมันร้อนกระดาษทรายมันร้อนนี่ถ้าไม่มีถุงมือเนี่ยแป๊บเดียวแล้วครับต้องหยุดละนะครับถ้ามันร้อนก็หยุด นะกระดาษทรายเน้นนะครับว่าให้ใช้เบอร์หยาบก่อนเพราะว่ามันจะได้กินไม้เร็วขึ้นนะครับ จริงๆมันควรจะใส่แมสกันฝุ่นด้วยพอดีแมสกันฝุ่นผมแต่ช่วงนี้แมสหมด ก็พยายามนั่งต้นลมนะครับ ร้อน นะครับ จะร้อนมือ ทีนี้เวลาเราเราทำเทียบกันสองอันเนี่ยเราสมมติเราเรากะระยะ วัดปลายเรามาห้าเซนเท่าไหร่สิบเซนเท่าไหร่สิบห้าเซนเท่าไหร่ทำให้มันเท่าๆกันแล้วมันจะสวยนะครับ แต่พอพอช่วงกลางกับช่วงปลายๆเนี่ยเริ่มได้แล้วคราวนี้เน้นปลายเลยนะครับ เน้นปลายให้เขาเหลือตามที่เราต้องการ นะครับทำไปวัดไปนะอุปกรณ์วัดก็ใช้เวอร์เนียแบบนี้นะครับ วัด ตอนนี้เจ็ดมิลนะเดี๋ยวผมจะเอาสักห้ามิลก็ได้นะครับ แล้วก็พอช่วงที่เขาใกล้จะได้เนี่ยพยายามทำไปวัดไปนะครับ ตอนนี้ หกจุดห้า มิล <laughs> ร้อน หกจุดหนึ่ง ความจริงเอาเอาสักหกมิลก็น่าจะพอนะครับเรียวแล้วเนี่ยตอนนี้ ตอนนี้เหลือ ห้าจุดหก ละเห็นไหมเขาจะกินเร็ว อ่า ห้าจุดหก นี่ก็ก็พอได้แล้วนะฮะพอได้ละ ครับ <coughs> วัดอีกทีนึง เหลือ ห้าจุดห้า ห้าจุดห้าห้า นะครับ อันเนี้ยพอละนะครับเดี๋ยวเราเราอีกอันหนึ่งให้เท่าๆกัน นะฮะยังจะเห็นได้ว่าอันนี้เล็กกว่านี้เยอะค่อนข้างเยอะอยู่ นะครับ เริ่มมองเป็นตะเกียบละ นะครับ เรา เราให้อันนึงเป็นต้นแบบอะนะครับ คืออันที่ทำตะกี้เนี่ยนะครับ แล้วก็ทำอีกอันให้เท่ากัน ห้าจุดเก้า พวกนี้ต้องทำไปวัดไปเลยนะฮะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ ถ้ามันใหญ่ไปแล้วเราเหลาใหม่ได้ แต่ถ้ามันเล็กไปแล้ว ห้าจุดหก ก็อีกนิดหนึ่ง กับ ห้าจุดห้าเจ็ด ก็อีกนิดหนึ่งนะครับ โอเค น่าจะได้ ทีนี้มาดู ดูวัดไล่ระยะเลย โอ้ ดูด้วยตาก็รู้ นะครับ ว่าตัวนี้อ้วนกว่า เดี๋ยวเอาตัวนี้ลงมา กับเราใช้วิธีการดูด้วยตาก่อนก็ได้นะครับ ถ้าไม่แน่ใจก็วัดเอา นะ หลายคนถามว่า ผมไปเรียนงานไม้จากที่ไหนมา ผมบอกตรงๆว่าผมไม่เคยไปเรียนที่ไหนมานะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมมีอยู่ในตัวก็คือ คือวิธีคิดนะครับ ตอนนี้เขาเริ่มจะใกล้เคียงกันละ เดี๋ยววัดไล่ระยะเลย เราจะใช้วิธีวัดไล่ระยะเอา ปลายห้า ตัว ตัวนี้ยังอ้วนกว่านิดหนึ่ง หกจุดสาม หกจุดหก แปดจุดหก แปดจุดห้า ตัวนี้ เจ็ดจุดเก้า แสดงว่า เชฟเริ่มไม่ ประมาณนี้ นะครับ โอ้ ตอนนี้ดู ดูจาก ดูจากตาแล้ว ดู ดูด้วยตาแล้ว เรา โอเคแหละ ปลายเท่ากัน นะ ขนาดเท่ากัน นะครับ ระยะเรียวก็เท่ากัน นะครับ แบบนี้ ที่เหลือก็เอากระดาษทรายละเอียดมาขัดนะครับ ครับ ตอนนี้ผมไปเอากระดาษทรายเบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ มานะครับ ตะกี้ใช้เบอร์ สี่สิบ เนาะ กระโดดไปหลายเบอร์เลยนะครับ ก็เบอร์นี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ลูบลูบไม่ต้องแรงกันนะฮะลูบเบาๆ ครับ ส่วนที่เราเอาสว่านจับเนี่ยเราจะใช้มือขัดก็ได้หรือจะตัดทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมใช้มือขัดดีกว่าตัดก็เสียดายไม้ นะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธี กับ ตะเกียบทอด ปาท่องโก๋ ไม้กันเกราของผมก็สรุปในการทำตะเกียบ ทอดปาท่องโก๋ของผมเนี่ยก็เหมือนจะง่ายนะจริงๆก็ง่ายอะนะครับ ตอนแรกผมก็คิดจะเอาไม้ไผ่ทำมาเหลาเอานะครับ แต่ทีนี้อย่างว่านะเราเป็นครูสอนช่างไม้นะครับเราก็ควรที่จะให้มัน special หน่อยนะครับผมก็เลยเลือก ไม้กลึงเอาไม้เอาเอาไม้เอาไม้มากลึงเอาทีนี้วิธีการกลึงเนี่ยผมลงใน YouTube ไว้แล้วนะครับว่า ผมใช้วิธีการกลึงด้วยเราเตอร์นะครับ ก็ ผมลงใน YouTube ไว้นะครับก็เพื่อนๆก็ไปดูนะครับส่วนการทำตะเกียบก็เครื่องมือง่ายๆนะครับสว่านไร้สายตัวเดียวนะครับกระดาษทรายสองเบอร์ นะครับถุงมือนะ ก็เสร็จละนะครับ มีเวอร์เนอีกอันหนึ่งนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม แล้วเราจะมีคลิปแบบนี้มาให้ชมกันอีกสวัสดีครับ